เลี้ยว เลี้ยว อุ้ย โหที่ใส่ก็ไม่ขาด จริง ยิง โอ้โหวิ่งดีจริงๆปลาบอนโคก ก็สวยอยู่นะ จะไปไหน วิ่งมาให้เจอ ได้ดิตัวเบลอเลย ยังใหญ่ ครึ่งโลมาอีกแล้วครับพี่น้อง นึกว่าปลาแถวนี้มันไซบอสกันเลยเว้ย กำไม่มิด ไซบอสทั้งนั้นเลย น้ำลึกในมันดีเว้ย โดน น้ำลึก ลึกจัดเลย เราตามตอนน้ำลึกจัดนี่แหละ อยู่ลึกจัดเลยนะ ดำน้ำ ดำแล้วต้องเอามา ดำแล้วต้องเอามา ตัว นั่นไง โดนเต็มข้อวิปลาช่อน ปลาช่อนขึ้น ลิ้นแทงมีอยู่หนึ่งตัว แรงดีว่ะ แดงนะครับ หนึ่งตัว โดน นี่ ดูมันกด ดูมันกด โอ้ตัวเป่งเลย เข้าหายแล้วปลาน้ำลึกนี่ โอ้ ตัวใหญ่ เลอะเลย โคตรใหญ่ เข้าหางหมดเลย โดน ลอยใต้น้ำเหรอโอ้โหดูมันวิ่ง เดินตามเลย เข้าหาง โอ้เกือบเลยอ่ะ ตัวใหญ่ด้วยนะ โอ้โห เกือบเลย โอ้โหนิดเดียวจะหลุดอยู่แล้ว โดนเต็มข้อตัวใหญ่ แรงดี แรงดี โหเงี้ยงเดียวด้วย เงี้ยงเดียว <laughs>